กราบสวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้เขากับส่อง San PK Channel <laughs> มื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้อง
ต่อต่อ
ไปแทงเลขพี่น้อง
วันที่สิบสามเดือนสองที่เราสองคนได้เจอกันพอวันวันในวันนั้นยังจดจำอยู่ในใจก็เจ้านั้นงามเกินคนก็เจ้านั้นสวยเกินไปตัวอ้ายเป็นเพียงคนจนน้องนางก็คงบ่สนใจอยากได้เจ้านั้นมาเป็นแฟนก็เจ้านักแห้งแห้งเอ่ยล่ะแก้มแดงก็อยากได้เจ้ามาควงแขนอีหลีเดอีหลีเดบ่ได้ว่าหยอกบ่ได้ว่าลิ้นให้ว่า
สี่ร้อยล้าน สี่ร้อยล้านพี่น้อง สี่ร้อยล้านอย่างเดียวพี่น้อง ใช่เหรอ อ่าพี่น้อง มื้อนี้ก็พากันยาง รุ่น
สี่ร้อยล้านไปแล้ว
ความจริงออกจากใจ
ไปแทงเลขพี่น้องแม่ บ่าวรอเพิ่นว่าอยากแปดร้อยล้านเพิ่นว่า
วันที่สิบสามเดือนสองที่เราสองคนได้เจอกัน
ได้บ่ใช่แปดร้อยล้าน
พอวันวันในวันนั้นยังจดจำอยู่ในใจก็เจ้านั้นงามเกินคนก็เจ้านั้นสวยเกินไปตัวอ้ายเป็นเพียงคนจนน้องนางก็คงบ่สนใจอยากได้เจ้านั้นมาเป็นแฟนก็เจ้านักแห้งแห้งเอ่ยล่ะแก้มแดงก็อยากได้เจ้ามาควงแขนอีหลีเดอีหลีเดบ่ได้ว่าหยอกบ่ได้ว่าลิ้นให้ว่าความจริงออกจากใจ
แปดร้อยล้านพี่น้อง อืม ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้อง ไปเสี่ยงดวงพี่น้อง ผู้สาวผู้สาวผู้สาวพี่น้อง โอ้ผู้สาว โอ้งามเลยผู้สาว โอ้ผู้สาวผู้สาว
มันเป็นวันจันทร์ที่สองเราได้มาเข้าหูและจักกันและเราก็เริ่มพูดคุยไปวันวันอย่าไปสนใจที่ผ่านมาแค่เท่านั้นนั่งที่เราเขาจะเวลาไปวันวันเป็นคนธรรมดาที่สุดฉันจะพิเศษก็คงได้แต่ฝันว่าจะนอนนอนไมเบด
ไปก่อนหมู่ หิวแห้งเหรอ
นี่อ่ะ
และหวังว่าสักวันเราจะเป็นไมเกอร์เฟนเองก็เจ้านั้นงามไม่สามเสยหุ่มหางหน้าตาโอเคเลยหอยยิ้มแววตาก็มีเสน่ห์เบิ่งไปในมาโอ้โห
กิน ไฟหนุ่มต้มไผ่เออ
ไทย
โคตรเท่
กินไปกินมาเลย
ถ้าหากว่าเจ้าบ่มีไผก็อยากให้เจ้านั้นเปิดใจให้อ้ายเข้าไปสิได้บ่นอถึงหน้าตาอ้ายสิบ่ได้หล่อโอ้เด้อนางไม่ซ้ำไว้โปรดเชื่อใจได้เลยสิบ่ทำให้น้ำตาคอถ้าคบกับอ้ายคนนี้นั้นนอน้องนางคนงามจงเชื่อใจ
โควิดขยานพี่น้อง เมื่อเฮ็ดบทเฮ็ดงานโอ้บทรายงานก็บ่แล้วพี่น้องโอ้อีหลาอีเหลือพี่น้อง
นับจากนี้และลั่นไปสิเสือฟังทุกคำวาจาที่น้องแก้วตา
ก็บ่มีหยังมากมาย
วันที่สิบสามเดือนสองที่เราสองคนได้เจอกันพอวันวันในวันนั้นยังจดจำอยู่ในใจก็เจ้านั้นงามเกินคนก็เจ้านั้นสวยเกินไปตัวอ้ายเป็นเพียงคนจนน้องนางก็คงบ่สนใจ
ไปเอานะ เออพี่น้อง
อยากได้เจ้านั้นมาเป็นแฟนก็เจ้านักแห้งแห้งเอ่ยล่ะแก้มแดงก็อยากได้เจ้ามาควงแขนอีหลีเดอีหลีเดบ่ได้ว่าหยอกบ่ได้ว่าลิ้นให้ว่าความจริงออกจากใจ
เก็บมาหางยุงพี่น้องกันเนาะ ว่าคนไทยเขาบอกมาหางยังเว้ย ฮะ หมากพะยุง มาหางยุงพี่น้อง โอ้
หัวใจของอ้ายมันเต้นแรงเมื่อได้เจอหน้าไอ้ลา
ตลายพี่น้อง เอ้ยนี่เชียว
ไทยเกินมาพายุแม่นบ่พี่น้อง
คนงามก็เจ้านะฮักเป็นตาแพงทุกเช้าทุกเว้นทุกคำแรงทุกคำทุกคืนทุกวันทุกคราในการเวลาจะเปลี่ยนไปหัวใจดวงนี้ก็ยังเป็นเจ้าน้องแก้วตาอย่าน้อยใจ
แม้ว่ามาพะยุง คนไทยบอกมายังนี่พี่น้องก็คอมเมนต์มาได้พี่น้องเด้อ
ตัวอ้ายคนนี้ก็ยังจะเฝ้าถึงแม้นตัวเจ้าบ่มีใจตื่นมาในตอนเช้าแงนมองหน้าผาแสนยาว
ขึ้นไปแล้วนะ
เกิดไตไปป้ายมันโอน
ไกลและโชคดีที่เจอน้องนางคนดีเข้ามาในหัวใจไอ้ลงรอยยิ้มของเจ้าทำเอาหัวใจแทบสิวายวันที่สิบสามเดือนสองที่เราสองคนได้เจอกันพอวันวันในวัน
โอ้บรรยากาศ อ่าสวัสดีอาจารย์
โอนป้ายมันแล้วก็โลนลงมาเลย
นั้นยังจดจำอยู่ในใจก็เจ้านั้นงามเกินคนก็เจ้านั้นสวยเกินไปตัวอ้ายเป็นเพียงคนจนน้องนางก็คงบ่สนใจอยากได้เจ้านั้นมาเป็นแฟนก็เจ้านะแห้งแห้งเลยล่ะแก้มแดงก็อยากได้เจ้ามาควงแข
สาวพี่น้องสาวสาว เดี๋ยว ดูโอกาส ครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ผู้ใดได้ผู้ใดก็คอมเมนต์เอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เป็นผู้สาวพี่น้องมาหาหยอก
อืม โอ้มีแต่งามๆพี่น้องบ่หานหยอกพี่น้องอู้งามๆผู้สาวก็ได้ได้บ่เว้ย อืม คนไทยเขาบอกว่าเอามาอีหยังนี่ก็คอมเมนต์มาเด้อ เอฟ ซี <laughs> มาพะยุงบอกเลยว่ามาหางยุง
มาเฮ็ด
ก็บ่มีหยังมากมายจวดจวดจวดมานี่
กูกล้ามใหญ่ว่าเสี่ยว ฮะผมบอกมึงใจไปป้ายแล้วโอนมาพร้อมกันเลย
อืม
ไปยังเก่ง
ยัง
ยัง
ยังครับยังเก่ง
โดย เอาผู้ใดที่อยากสนใจมาเฮียนก็มาเฮียนได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ มาลงทะเบียนกัน อืม อืมวิไลนะพี่น้อง
เฮ็ดตู้ประเทศกับผมเลย
อืม อืม กินใช่ไหม
ตู้เที่ยงก็
เออเซียว เดี๋ยวสิ
ไป
เอาบรรยากาศของเฮียนของวิไลเนาะครับเนี่ย ใครที่สนใจมาเฮียนก็สามารถมาเฮียนได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่บอลลงทะเบียนเนาะพี่น้องนี่
สุ
นี่ก็ สมมติ
สโมสรเนาะสโมสร
สมมติซ้อนเนาะพี่น้อง
อ่า
ตามมามา
นี่ตู้มาเซียเนาะ
เดี๋ยว
เฮียนฮู้
นั่นก็บอลเฮียนหูเนาะ นี่ไปไปเว้ย
เสื่อม
เจอไหม แซ่บๆพี่น้อง ก็ว่าคนไทยว่ามาอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาเลยพี่น้องเด้อ
มา
มาหางงูหรือว่ามา มาพะยุง
มาเบิ่งเบิ่งไหนมั้ง
อืม
เดี๋ยวไหนเนาะ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
ได้เสียวแซ่บบ่เสียว
มาแซ่บด้วยเว้ย
แซ่บบ่บ่จักหน่อยแหละ
เบิ่งกูกูแก้ให้ก่อน
บ่จักหน่อยแหละ
เอ้าคือผู้มีไล่ของกูวันนี้ โอ้แก้ยากอีดีพี่น้องเอ้ย
นี่กินอยู่บ่ปลาเนาะนี่
<laughs>
<laughs> กินอย่างเดียวนี่
เบิ่งสิแก้ให้เบิ่งนี่ มันอาจสิ
คนก็สิโตไป
มันคือแก้ยากแท้เบิ่งเฮ็ดเป็นจังซี่ก่อน
แห้งนะเว้ย
โอ้ห่าง
แห้งนะ
เขาที่เอาหางคุณก็ปอลงคุณมา
บอกไปใส่เฮ้ยโอ้
เออ
โอ้ยใหญ่เลยเสียว
เฮ็ดกินยากอีดีพี่น้องเอ้ย
ครับก็จังซี่
แล้วนี่
สิว่าโอ้
โอ้ทางนี้ก็พอทางนี้เนาะ
อืมเนาะ
โอ้ได้สอน
โอ
นี่นี่นี่
้ คือมันจะคือประตู
ผู้ใดฮู้จักก็คอมเมนต์มาเนาะว่ามาอีหยังนี่นี่
สอน เฮ้ย
นี่โอ้เนาะแสบเนาะ บางคนกินก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เลย
หวานดี
เฮ็ดแบบแสบบ้างมั้ยเชียว
เป็นบ่คือนะ
เฮ็ดแบบ ได้เสียแซ่บอ่ะ
เดี๋ยวหาจ้าเหอะมันไม่แบบเสีย
กินบ่
โอ้แซ่บแซ่บเลย
แซ่บๆหลายพี่น้องก็บ่มีหยังมากมายจวดอย่างเดียว
เห็นเบิ่งแบบแซ่บๆมันเสีย
มึงจะเข้าไกลแล้วจะอย่างเงี้ยออกไปคันนึงเข้าไปอีกนั่นนึง
บ่ทางผี
ขอฮะ
ไก่โคตรเลย
เออ
กินมาข้างยุ่งเนาะ
บ่ได้ว่าฮู้จักว่ามาหยังก็คอมเมนต์มาเนาะพี่น้อง คนไทยคนไทยก็ว่ามาหยังนี่ คนลาวว่ามาหางยุง คนไทยว่าหยังมามาขยุงบ่
มาข้างนก
ไปแล้วบอกไปเลย
ฮะ
มาข้างนก
มาหางนก
โอ้ใส่โลไหม
หน่อยพี่น้องเลย
โอ้แซ่บอีหลี
แซ่บแห้งเนาะ
แซ่บขนาด นี่เอา
แกเนาะ
มา กินบ่ มืดครึ้มนะ ฝนก็สิตกแล้ว อืม
อาจารย์เมื่อว่าไป
เอาที่เสียวกินดิ อืมแซ่บๆเบิ่ง
กินมาไม่ต้องแบบจังซี่บ่ต้องจับจังซี่
แน่นอน
มันเออมันแซ่บ
นี่นี่ผู้นี้มักที่สุดหมาหางยุง
เป็นชีวิตจิตใจ
เพิ่นก็
มากินข้าวแรงก็ได้นะ
เพิ่นก็ บ่ได้กินข้าวแลงเนาะข้าวเช้าก็บ่ได้กินคิดฮอดเมียเพิ่นว่า
เดี๋ยวแห้งเลยจบก็บ่จบ
อืม อืมจบก็บ่จบ เพิ่นเสริมเพิ่นเศร้าเด้
จากมื้อใดก็ได้
อืม
ตามหมูไฟในเมื่อ
โควิดก็ว่ามา
โควิดมาอีกพี่น้องโอ้ย
หมูไฟ
ตายแล้ว
ภาษามอนะพี่
สาวนี่แหละหมอไฟ
นะหมูไฟ
นี่แหละก็ดี
นี่นี่นี่
แฟนใหญ่ชนิด
โอ้ยเพื่อน
ไปไปเที่ยง
อะไร
นี่นะเดี๋ยวขึ้น เราไม่เอาที่
เฮ้ยเสี่ยวเสี่ยวมึงเสี่ยวเลย
เอ๊ะ
เออ
ตามแล้ว
<laughs> เสี่ยวมา
อย่าพาคือเยอะมา
เสี่ยวมา ไม่ขึ้นขึ้นไหม
ทิน
ฮะ
เฮ้ยเจ้า
กินมาของยุ่งอีกพี่น้องเอาขึ้นตีตี
คืนโอ้ ขึ้นมา
ไม่แกงเอาสิได้กินบ่
หัวมันจะขึ้นมันจะเอามันโอเค เฮ็ด เออ
นี่แม่นแม่นเป็นแม่นเลยเอ้า
โอ้ยจะรอดได้จ้ะ
<laughs> ดับปรมาจารย์ว่าสิ
โอ้ย
อ่อนบ่
อ่อนพอดีกิน
อ่อนพอดีกินเลยพี่น้อง
โอ้ยนี่เที่ยวกัน
บรรยากาศของวิไลนะพี่น้องโอ้ เขียวอำซำเลยพี่น้อง
ปลาธรรมศาสตร์
นี่จ้ะ โอ้ ห่อข้าวบ่เนี่ยเนาะห่อข้าวเนาะ บรรยากาศโอ้ฝนก็สิตกพี่น้อง พี่น้องป้องไป วตจ
ว่าแต่เจ้า
ซี ทีซี <laughs> แปลใหม่ดิแปลใหม่เบิ่ง
บ่ตาเจ้าว่าแต่เจ้า
<laughs>
ซี ที ซี
ซี ที ซี วะ
การลงทะเบียนใหม่นักศึกษาปีที่หนึ่งเนาะ วางปีสอบนี่เด้อพี่น้องผู้ใดอยากมาเรียนก็มาเรียนได้เนาะ ไปกันเว้ย สิไทยวะ อ๋อสิไทยเมื่อบาทมา ไปไปเลยไปเลย กูลืมมามาใส่นั่น ใส่แม็ก
เอาที่เสีย
เอาละ
จะแม่นนะ
ไปหกตัว
เออ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหก เก้าศูนย์
ไม่เรียนจัง
หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
เอาแม่เสี่ยว
ก่อน
เสี่ยงที่
ฮะ
เสี่ยงที่
ก่อน
เอาแม่เสี่ยว
ฮะ
เอาแม่สิน
เลขเข็มมาได้เลขเข็ม
ฮะ
เอา เอาหลักสอง เอาสองพันด้วย
สมบางรวย บางรวยสี่ร้อยล้านเนาะ
สี่ร้อยล้านพี่น้อง
บางรวยสี่ร้อยล้าน
แปดพัน
โอ้เสียใจเด้อเสียเด้อ
ไป ไป มาพี่น้องซื้อเลขเด้อพี่น้องเนาะนี่ อืม
อืม
เลขหกตัวพี่น้อง เลขหกตัวเลขสองตัว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในพี่น้องเด้อกดติดตามพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้อง